มันก็ happy แน่นอนอยู่แล้ว ตอนเลิกก็เสียใจง่ายๆคือทุกคนเสียใจอยู่แล้ว แต่พอมาตอนนี้คือเราก็ต้องทำในสิ่งที่ เรา ต้องเดินหน้าต่อไปครับยังมีชีวิตอีกมากมายที่ต้องเจอ เราแค่เจอหลุมนี้เราเอาเป็นบทเรียนเอาเป็นความ รู้สึก แล้วเอาไปปฏิบัติเพื่อแก้ไขในสิ่งที่มันเกิดขึ้น
พวกเราก็อาจจะไปด้วยกันไม่ได้ แต่วันนี้เราก็ยังคงคบกันได้เป็นเพื่อนกันค่ะว่าอันนี้อาจจะยืดยาวกว่าอีกนะ
ถึงการแถลงข่าวครั้งนั้นทาทาจะบอกถึงสาเหตุในการเลิกลาไปแล้ว ว่าต่างฝ่ายต่างไม่มีเวลา แต่มันก็ใช่จะหมดปัญหาเพราะข่าวต่อไปทาทาเลิกเปรมรอเคลียร์สินสอด100 ล้าน
จริงๆ เรื่องนี้เป็นเรื่องของผู้ใหญ่อะครับ คืออยากให้เรื่องนี้เป็นเรื่องส่วนตัวดีกว่า
สร้อยเพชรประจำตระกูล
จะฟ้องกันอะไรจริงตามข่าว
ไม่มีครับ ไม่มีฟ้องไม่มีอะไรทั้งนั้น คือทั้งสองฝ่ายเราคุยกันด้วยดี ไม่มีปัญหากันยังเป็นเพื่อนที่ดี คุณพ่อก็ยังรักทาเหมือนเดิมทุกอย่าง ไม่มีการฟ้องไม่มีการอะไรทั้งนั้น
ถามในเรื่องของสินสอดนะคะในเรื่องของสร้อยเพชรต่างหูเพชรอะไรอย่างเงี้ยจะคืนให้กับคุณไหมคะ
ถ้าคืนไปแล้วนี่คะ
แล้วแต่ทำไมก็ออกมาว่ายังไม่คืนแต่ขอให้คืนนะคะ
อันนี้เป็นเรื่องที่ผู้ใหญ่คุยกันนะคะ แต่เท่าที่ฮาทราบคือคืนไปแล้วนะคะ
ตามมาด้วยข่าวสุดฮือฮาเรื่องความสัมพันธ์ของทาทาและเปรม เปรมแฉกลางรายการวูดดี้รับเคยนอนร่วมเตียงทาทา
คุณนึกถึงอดีตคู่หมั้นคุณเนี่ย คุณคิดอะไร
คิดถึง เวลาที่เราได้ทำ activity ร่วมกันอย่างเช่นแบบ cooking หรืออะไรอย่างเงี้ยหรือแบบ นอนเตียงเดียวกันมีหมาอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้มันไม่มี
ไม่น่าเชื่อว่าเพราะเพียงคำพูดไม่กี่คำในรายการวูดดี้เกิดมาคุยของเปรมบุษราคำวงศ์จะกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ขนาดนี้ เพราะหลาย ๆ คนต่างตีความตามคำพูดว่า ความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้นลึกซึ้งเกินคำว่าคู่หมั้นแน่นอน แต่ไม่ปล่อยให้เป็น Talk of the Town นาน เปรมได้ออกมาเปิดใจว่าความสัมพันธ์ที่หลายคนสงสัย มันไม่มีอะไรเกินคำว่าคู่หมั้น มือที่ 3 ข่าวต่อไปสำหรับซูเปอร์สตาร์ Dara หน้าหนึ่งอิกทาทา หุ้นรัก หุ้นหัวใจ
เป็นเพื่อนครับ ก็ไม่ได้เป็นสนิทสนมเกินเพื่อน เวลาไปกินข้าวด้วยกันไป hang ด้วยกันก็ไม่เคยได้ไปสองคน ส่วนใหญ่เป็นเพื่อนเขาเพราะว่าเขาเป็นเพื่อนกับเจ้านายผมผมอาจจะอยู่ผิดที่ผิดเวลามั้งฮะมันเราก็เป็นเพื่อนตอนนี้ไม่ใช่แฟนมันก็ไม่ใช่แฟน ถ้าเมื่อไหร่มันเกิดขึ้นมาจริงๆก็อีกเรื่องหนึ่งแต่คงไปไม่ค่อยได้
รู้จักกันดีก็ไม่ก็ดีค่ะเป็นเพื่อนกัน ตอนนี้ทายังไม่พร้อมอะนะคะ
ตามมาติดๆกับข่าวรักครั้งใหม่ที่ฮือฮาไม่แพ้ข่าวไหนดีเจไฮโซบีมสลันยูควงทาทาดินเนอร์หรู
เป็นเพื่อนหมดเลยจริงๆ ถ้าผมเป็นคนที่มี direction แล้วมีเป้าหมาย ถ้าคนไหนเป็นแฟนคือแฟน คนไหนที่ไม่ได้จริงๆ ก็ จะไม่ทำให้กำกวมครับ มีขาวดำ
เป็นเพื่อนกันค่ะ เป็นเพื่อนกันจริง ๆ เป็นเพื่อนกันกับบีมนี่เป็นเพื่อนกันจริงๆ
แต่มีเดทมีกินข้าวมีอะไรไหมคะ
เดทอะค่ะไม่มีค่ะแต่ทานข้าวก็ทานกันปกติแล้วก็มีไปทานกันหลายคนพี่มู่ก็ไปค่ะ
เขามีมาจีบเราไหมคะทาทา
ใครคะ
บีมาค่ะ
ไปถามเขาดีไหมคะ ว่าจีบหรือเปล่าอันนี้ก็ตลกไปหน่อยนะมาถามทาว่าเขาจีบหรือเปล่าแต่ทาว่าเป็นเพื่อนกันนะทาว่าเป็นเพื่อนกันมากกว่า
จุดเริ่มต้นที่ทำให้มีข่าวคุณทาทาเพิ่นรู้จักผ่านผู้จัดการของผมคุณบอยฉัตรมงคลเนี่ยนะครับเพิ่นเขาสนิทกับคุณเก๋ชลดานะพี่สาวทาทาอยู่แล้วเนอะเขาเลยแบบนัดว่ามาเจอกันจอยกันเผื่อแบบกินข้าวกันเป็นเพื่อนกัน hang out อะไรเงี้ยก็ดีผมได้เพื่อนใหม่เพิ่มอีกคนแล้วทาทาก็ได้เพื่อนใหม่เพิ่มด้วยก็เลยแบบคุยกันบ้างอะไรเงี้ยฮะตัดสินใจไปทานข้าวด้วยกันเพราะว่าชวนพอดีตอนนั้นอยู่ใกล้ๆพอดีตอนนั้นผมเคยเปิดร้านอาหารญี่ปุ่นอยู่ตรงนั้นนะครับแล้วคอนโดทาทาเขาอยู่ใกล้ๆกันแล้วตอนนั้นช่วงเทศกาลเลยก็เฮ้ยไป hang out เจอกันหน่อยซิเขาอยู่ร้านอาหารแถวนั้นพอดีก็เลยไปเจอกันก็มีเพื่อนทาทาไปด้วยครับ
รวมไปถึงข่าวเกาเหลากับเพื่อนสาวคนสนิทเก๋ชลดาที่ออกมาให้ข่าวขัดกับเรื่องจริงว่าความรักของทาทากับเปรมยังราบรื่นไปได้ด้วยดีไม่มีทางถอนหมั้น เก๋ปัดถูกหลอกไม่รู้ข่าวถอนหมั้น
ตอนนั้นก็มีข่าวว่าแบบทาทาเลิกหรือไม่เลิกเก๋บอกว่าเก๋ไม่สามารถตอบแทนได้ค่ะรออีก2 อาทิตย์ทาทาจะกลับมาแล้วแล้วก็นักข่าวถามว่าอะไรทำไมไม่ใส่แหวนมั่นเก๋ตอบว่าการใส่แหวนเพชรหรือแหวนมั่นเนี่ยไม่ได้เป็นเครื่องหมายแสดงความรักความรักไม่ได้อยู่ที่แหวนเพชรวงเดียวเก๋ตอบแบบนี้นะคะแต่ว่าหนังสือพิมพ์บางเล่มหรือหนังสือสีบางเล่มก็ไปตีข่าวว่าเก๋ confirm ไม่เลิกแน่นอนเก๋ฟันธงอีก2 อาทิตย์ทาทาจะกลับมาแถลงข่าวพอเขากลับมาเมืองไทยปั๊บคืนนั้นเนี่ยเคราะห์ซ้ำกรรมซ้อนของเก๋มากเลยคือเก๋เนี่ยถ่ายโฆษณาอยู่ที่ Create Image Studio คือที่สตูดิโอเนี้ยมันไม่มีสัญญาณจริงๆนะคะเจ้าตัวเขาเนี่ยพยายามจะ message เพจมาบอกแล้วมันไม่ขึ้นที่เครื่องเครื่องมันไม่มีสัญญาณแล้วตอนเช้าเนี่ยรายการแฉแต่เช้าจำได้เลยจีกับมดดำโทรเข้ามาบอกว่าเป็นไงล่ะเก๋โอเคไหมมดดำก็ถามบอกว่าโอเคเรื่องอะไรอ๋อทาทาไงอ้าวก็เดี๋ยวเขากลับมาแถลงข่าวเองเขาแถลงข่าวไปแล้วเมื่อคืนแกไปอยู่ไหนมาพอเก๋พูดประโยคนี้ค่ะว่าพี่ไม่รู้เรื่องปั๊บโอ้โหหนังสือพิมพ์ตีทุกฉบับ บ่ายวันนั้นไปเดินแฟชั่นโชว์งานงานหนึ่งงานไม่ต้องเริ่มเลยค่ะน้องน้องนักข่าวสื่อมวลชนอัดรอเต็มห้องจน organizer บอกคุณเก๋คะขอร้องช่วยออกไปสัมภาษณ์ที
และเพื่อการยืนยันว่าความสัมพันธ์ของเธอกับเก๋ชลดาไม่มีอะไรที่เปลี่ยนแปลง หลังจากนั้นทุกคนเลยได้เห็นการออกงานของคู่นี้ตามงานอีเวนต์มากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นงานธรรมดาหรืองานสุดเซ็กซี่ที่สร้างความฮือฮาจากประชาชนงานนี้ นี่แหละคือต้นเหตุของข่าวที่ว่าทาทาวิ่งงานอีเวนต์หวังโปรโมตตัวเอง และสำหรับซูเปอร์สตาร์ Dara หน้าหนึ่งอย่างเธอล่ะ จะรู้สึกยังไงบ้างกับข่าวเหล่านี้
ไม่รู้สึกอะไรเลยเพราะทาไม่ได้อ่านหนังสือพิมพ์มาหลายปีแล้วค่ะ นี่พูดจริงๆ จะอ่านเฉพาะเรื่อง มีประโยชน์กับตัวเอง
และนี่ก็คือกราฟชีวิตในช่วงที่ 3 ของซูเปอร์สตาร์ Dara หน้าหนึ่ง ช่วงต่อไปเราจะตามติดไปดูเรื่องหัวใจครั้งใหม่ของเธอ
หมอก็ดีค่ะ ความสัมพันธ์ตอนนี้ทาว่าเสมอต้นเสมอปลายดีกว่าไหมคะ เป็นยังไงตั้งแต่แรกก็ขอให้เป็นอย่างนั้นจนถึงวันสุดท้าย
ติดตามช่วงจังหวะชีวิตในกราฟสุดท้ายของเธอได้ช่วงหน้า